เดว่าเนเชอรัลคอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTelevision ครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามีสินค้านะครับจากทาง Deva Natural นะครับส่งกราฟิกการ์ดนะครับในรุ่นของ Leadtek มาให้เรา และตัวนี้เป็นรุ่นสุดคุ้มอีกหนึ่งรุ่นนะครับในรุ่นของ GeForce GTX เจ็ดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เนี่ยเขามี ตรงนี้สติกเกอร์แปะไว้ว่าเป็น Hurricane ตรงนี้ครับเขาจะสื่อความหมายว่าเป็นซิงค์ในรูปแบบใหม่นะครับการระบายความร้อนในรูปแบบใหม่แบบ Hurricane นั่นเองก็ตัว เจ็ดห้าศูนย์ ในรุ่นเดิมของเขาเนี่ยที่เป็นซิงค์เดิมเนี่ยจะมีพัดลมเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้มีพัดลมสองตัว รูปแบบหน้าตาซิงค์เนี่ยจะคล้ายๆของเดิมยังโทนสีเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเราไว้คุยตอนเราเปิดสินค้ามาดูเดี๋ยวเรามาดูตัวรอบๆกล่องกันก่อน ตัวรอบๆกล่องเนี่ย ก็แน่นอนว่า Leadtek เห็นปุ๊บรู้เลยว่า Leadtek แน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ไงกล่องก็คล้ายๆกันนะครับด้านบนก็เขียน Leadtek ตัวนี้เป็นขนาดสองจิกนะครับ จี ดี ดี อาร์ ห้า จะมีหนึ่งจิกกับสองจิกนะครับก็จะเขียนอยู่มุมนี้นี่เล็กๆด้านล่าง ก็จะเขียนบอกไว้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นสองจิกก็จะมีสติกเกอร์แปะไว้นี่ก็เป็นสติกเกอร์ของทาง Deva แล้วตรงนี้ข้างบนก็เป็น Hurricane นะครับก็เป็นชื่อรุ่นของตัวซิงค์นั่นเองด้านข้าง ก็จะมีเขียนไว้ก็เป็นรุ่น GTX เจ็ดห้าศูนย์นะฮะสองฝั่งเลย ก็ไม่มีอะไรมากมายด้านหลังครับก็จะเป็นในเรื่องของสเปคนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ของเกมที่ support ของ NVIDIA นั่นเองนะฮะ อันนี้สเปคของเขานะครับก็เป็น Memory นะครับสองจิกตัวนี้เขาจะมีเขียนหนึ่งอสองนะฮะ อันนี้ WinFox ก็จะเป็นซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ที่สำหรับใช้ Overclock หรือว่าใช้ปรับจูนรอบพัดลมนะครับของตัวกราฟิกการ์ดนั่นเองนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นฟีเจอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ของทาง NVIDIA เองนะครับก็เป็นพวก PhysX ทรี ดี Vision นะครับ ที เอ็กซ์ เอ เอ ต่างๆนะฮะ นี่ด้านล่างก็เป็นแพ็กเกจด้านในนะครับก็จะมีอะไรมาให้ก็เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในอีกทีนึง อ่ะว่าแล้วก็เปิดเลย แน่นอนว่าตัวการ์ดไม่มีหรอกครับเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วว่ามันตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เราไม่ให้ดูฮะไว้ก่อนนี่ปิดไปก่อนเปิดมาจริงๆแล้วก็จะมีคู่มือมาให้นะครับหนึ่งแผ่นนะฮะสำหรับ การติดตั้งแน่นอนว่าเพื่อนๆติดตั้งการ์ดจอก็ คงเป็นกันหมดแล้วนะ ข้างในก็จริงๆก็จะมีตัวการ์ดห่อมาให้นะครับ แล้วก็มี สายแปลง นะครับหัว Molex to หก pin นะฮะให้มาอย่างนี้หมายความว่าแน่นอนแหละว่ามี การเชื่อมต่อไฟเลี้ยงเพิ่มแน่นอนแบบหก pin นะครับ ก็จะมีแผ่น driver นะครับ อีกหนึ่งแผ่นนะฮะที่ให้มาด้วยนะครับ นี่เขาซ่อนมาอยู่ด้านใต้เลย เราก็เอาคืน โอเค ตัวการ์ดเนี่ยเราเอาออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวการ์ดกันต่อเลย นี่ครับ ตัวการ์ด Leadtek GeForce จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ ตัวการ์ดเนี่ยอย่างที่บอกไว้เด่นๆเลยมีพัดลมสองตัว จากตัวเดิมรุ่นเดิมนะครับเขาจะมีเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ก็หน้าตาดีไซน์คล้ายๆของเดิมนะครับ ก็คล้ายๆกับพวกรุ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงที่มีสองพัดลมนั่นเอง ตัว body ของเขาจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ จะเป็นพลาสติกแบบด้านตรงขอบนะฮะ แล้วก็จะมีเงาเงาเล่นพวกเงาตรงมุมนะฮะ ทีนี้เรามาดูมีเล่นลวดลายนะครับ อยู่เป็นสีทอง พร้อมกับพัดลมสองตัวนะครับ มีโลโก้ว่า Leadtek อยู่ตรงกลาง นี่ ตัว sink เท่าที่สังเกตจะมี heat pipe อยู่สองเส้นนะครับ จะอยู่ด้านใน ตัวโครงที่ยึด heat sink กับตัว body นะครับ จะเป็นนี่อลูมิเนียมอยู่ข้างในนะครับ heat pipe สองเส้นที่สัมผัสกับตัวชิปนั่นเอง ก็ตัว sink เนี่ยค่อนข้างจะเขาเรียกว่าก็ใหญ่เลยตัวการ์ดมานะฮะ จากด้านหลังเราดู ตัวการ์ดเนี่ยจะตัวการ์ดเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้เองตัว พี ซี บี นะครับ พื้นหลัง พี ซี บี จะเป็นสีดำนะครับ ก็เล็กๆ น่ารักน่ารักนะฮะ ก็ตามขนาดครับในรุ่นกลางๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ฮะสำหรับต่อไฟเลี้ยงเพิ่มครับ พอต่อไฟเลี้ยงเพิ่ม หก พินนะครับ ใช้หนึ่งหัว ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีติดนิดนึงตรงที่ว่าตัว sink เขายาวนะครับ ยาวกว่าตัวการ์ด แล้วเวลาเสียบปลั๊กเนี่ย ตัวล็อกมันจะอยู่ด้านล่าง อย่างนิ้วผมเนี่ยติดแน่นอนนะฮะ ถ้าถ้าสมมติจังหวะใส่ไม่เท่าไหร่ จังหวะดึงออกนี่นะฮะ ก็นิดนึงสำหรับคนมือใหญ่นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการต่อออกจอกัน จอแสดงผล ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีช่องสำหรับระบายความร้อนนะครับ อยู่เล็กๆ แล้วก็มีพอร์ต ดี วี ไอ นะฮะ แล้วก็มีพอร์ต วี จี เอ นะครับ หรือว่า D-Sub นั่นเอง แล้วก็มี Display Port แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ที่สามารถต่อออกจอได้ ก็ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นซี่ฟันนะครับสำหรับเสียบติดตั้งลงเมนบอร์ดนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้กับ สอง พัดลมและ sink ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Hurricane เพราะนั้นเขาบอกว่า sink ตัวใหม่ สอง พัดลมจะเย็นแค่ไหน เดี๋ยวเราไปทดสอบในเรื่องของความร้อน แล้วก็หลังจากทดสอบความร้อนแล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบในเรื่องของเกมกันนะฮะ โอเค ไปติดตั้งกันเลยดีกว่า เอาละฮะ สเปคที่เราใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นเคสนะครับของทาง ที ที นะครับ หรือว่า Thermaltake นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Core วี เจ็ดสิบเอ็ด ตัว ซี พี ยู Cooler นะครับ ก็เป็น Water Cooling สามจุดศูนย์ นะครับ เป็น Water สามจุดศูนย์ ของทาง Thermaltake อีกเหมือนกันนะฮะ ในส่วนของบอร์ดเนี่ย เราจะใช้เป็นตัว Gigabyte แซด เก้าเจ็ด เอ็กซ์ Gaming สาม ตัว ซี พี ยู ครับ จะใช้เป็น ไอ เซเว่น สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค นะครับ ก็เซตนี้ครับ เป็นเซตร่วมกับ Gigabyte แล้วก็ Intel นะฮะ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่เอาเครื่องมาให้เราใช้งานนะครับ เอาละทีนี้เรามาอยู่ที่หน้าของ จี พี ยู Z นะครับ ก็จะเห็นเลยว่านี่ตัวชื่อเขาเนี่ยจะเขียนว่า NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เทคโนโลยี ยี่สิบแปด นาโนเมตร จี พี ยู เป็น จี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ก็ จี พี ยู Clock อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ Boost อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสอง นะฮะ ก็ประมาณนี้ Memory Size นะครับ สองพันสี่สิบแปด เมกะไบต์ ก็ สอง จิกนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับสเปคคร่าวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องความร้อนกัน หลังจากที่เราติดตั้งตัวกราฟิกการ์ดนะครับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ ลงไปแล้วนะครับ นี้เรามาทดสอบในเรื่องของการ Full Load นะครับ ในเรื่องของความร้อนนะฮะ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าตัวซิงค์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นตัว Hurricane นะฮะ ก็เขายืนยันมาเลยว่าความเย็นเนี่ยเย็นขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โดยการทดสอบเราเนี่ยเราจะทดสอบเป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ กับการทดสอบแบบพัดลมในรอบแบบ auto แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทีนี้ตัว รอบแบบ auto เนี่ยความร้อนแบบ full load สิบ นาทีเนี่ย มันอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับ max สุดอยู่ที่ สี่สิบเก้า องศานะครับ ก็ถือว่าเย็นเลยทีเดียวไม่ถึง ห้าสิบ นะครับ กับอุณหภูมิห้องที่ ยี่สิบหก องศานะครับ แล้วก็ตัวปรับรอบพัดลมแบบ full load นะครับ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราทำการทดสอบไป สิบ นาที มันอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ สี่สิบสี่ องศานะครับ ก็ถือว่า เย็นเลยทีเดียวนะฮะ หลังจากที่เราทดสอบนะครับ ในเรื่องของอุณหภูมินะครับ ที่ ทดสอบมาแล้วเป็นเวลา สิบ นาทีเนี่ย ถือว่าเอาง่ายๆเลยว่าเย็นมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ สูงสุดของตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่สิบสี่ ก็ถือว่าเย็นถ้าเปรียบเทียบในสมัยก่อนๆก็ ป่านนี้คง แปดสิบ ไปแล้วนะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็นการ์ดตัวเล็กตัวหนึ่งด้วยนะครับ ก็กินไฟไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ยิ่งการ์ดใหม่ๆ หลังจากที่เราทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปทดสอบในเรื่องของเกมกันต่อเลย กับเกม Watch Dogs แล้วก็ Battlefield นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เกม Watch Dogs กันแล้วนะครับ โดย Resolution ที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยจะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ ก็เป็น Full เอช ดี นั่นเอง แบบ Full Screen นะฮะ แล้วก็ตัว กราฟิก เนี่ยเราจะตั้ง Quality ไว้ที่ Ultra ให้ทดสอบ Ultra ก่อน แต่เมื่อกี้เราแอบลองเล่นไปแล้วว่า Ultra เนี่ย มีอาการไม่ต้องพูดถึงอะว่ากระตุกแน่นอนกับการเล่น นะฮะ เอาละตอนนี้เราเข้ามาในตัวเกมแล้วกับ การตั้งค่าแบบ Ultra นะครับ ก็รู้สึกว่าค่า frame rate อยู่ที่ ยี่สิบห้า โดยประมาณ ในส่วนนี้เราไม่ได้ปรับ การลบรอยหยักนะฮะ อันนี้เราจะตั้งเป็น off ไว้นะครับ เพื่อสามารถเช็คได้ง่าย แล้วก็จะไม่ใช้พลังงานของกราฟิกมาก ถ้าเพื่อนๆต้องการเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ เอาไปเล่นจริงๆนะฮะ ก็เบาเสียงลงนิดนึง นี่ นี่ฮะ ก็จะอยู่ที่ราวๆยี่สิบต้นๆ ถ้าถามว่าเล่นได้ไหม มัน มันเล่นแล้วมันไม่สนุกอ่ะ มันเล่นได้แต่ว่ามันไม่สนุกฮะ มันเหมือนเราดู ใน YouTube อ่ะ ยี่สิบห้า เฟรมนะฮะ นี่ อะล่ะ ทีนี้เรารู้ว่ามันเล่นไม่ได้แน่นอนละ เรามาปรับในส่วนของ Quality ให้เป็นแบบ High ดู แล้วมาดูค่า frame rate กัน ว่ามันจะดีขึ้นไหม นี่ อืม แบบ High เล่นได้นะ แต่ก็จะมีสะกิดสะกิดนิดนึง เอาเป็นว่าระดับ High เนี่ยมันเล่นได้ แต่ว่ารู้สึกว่ายัง มีมีของความกระตุกให้เห็นนิดนึงนะครับ มันเล่นไม่สนุกอะไม่สนุกมือไม่มันไม่ได้อรรถรสนะฮะ เมื่อกี้มันอยู่สองคนไม่ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวเราลองไป ลดเป็นแบบ medium กันดีกว่า โอเค ว่าค่า frame rate จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ลดแบบ medium ไปนะครับ อ่า เราเห็นเลยว่า ตอนนี้เราตั้งไว้แล้วค่า frame rate อยู่ที่ ห้าสิบ ต้นๆนะ นี่เมื่อกี้ดึง slow ไป พอเปิดเข้าเกมมาเหลือ สี่สิบ ต้นๆนะฮะ วิเล่นได้นะครับ เอาจริงๆแล้วว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่า กระตุกแต่อย่างใดนะฮะ แต่ก็มีนิดๆ คือนิดมาก มันก็เล่นได้นะ มันก็ไม่ได้แย่ นี่เราก็มายิงคนอื่นเล่นนะฮะ แทนที่จะยิงโจร นะครับ อ่ะ การเหวี่ยงเมาส์ดู อ่ะ เดี๋ยวผมเหวี่ยงให้ดู ไปรอบๆ ปึ๊บ ความ smooth เขาก็มีอยู่นะ แต่ว่ามันก็ ไม่สุดอะนะฮะ ทีนี้จาก medium เราลองเปลี่ยนเป็น low อ่ะ low ผมมั่นใจว่าเล่นได้ เพราะดูจากข้างนอกแล้ว การเซตค่าเนี่ย ค่า frame rate ไปที่ เจ็ดสิบ แล้ว อ่า อย่างที่บอกเนี่ยว่าการเล่นเกมเนี่ย ถ้าค่า frame rate หกสิบ เนี่ย ก็ถือว่าเล่นได้แบบลื่นแล้วนะ คือสายตาเราก็มองได้ที่ frame rate หกสิบ เนี่ยแหละ นี่ ถ้าถึง frame rate เป็นร้อยนะครับ ก็ เราก็มองเห็นแค่ หกสิบ แหละ ก็ยังเห็นว่าลื่นแค่ หกสิบ นะฮะ นี่ให้ดู คือแบบ low เล่นได้นะครับ ส่วนของภาพสวยเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะฮะ เอาแบบการเล่นแบบว่า เอาอรรถรสดีกว่า นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้การ์ดเล็กระดับ เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้นะฮะ นี่ฮะให้ดูรอบๆปุ๊บอันนี้เราอยู่บนฮอนะเรามาแฮกกล้องบนฮอกัน อ่ะ ก็สรุปง่ายๆในส่วนนี้ก่อนเลยว่า ระดับ low นะครับเล่นได้สบายๆเลยเอาละ ตอนนี้มาถึงเกมที่สองกันแล้วกับเกม Battlefield นะครับตัวนี้เราเซตในส่วนของค่า preset ของเขาเนี่ยเป็นแบบ Ultra นะครับก็จะใช้แบบ Ultra ทดสอบดูกับ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ ว่าค่า frame rate จะเป็นยังไงนะครับ ก็เท่าที่ลองเล่นไปเมื่อกี้นิดหน่อยแล้วเรามาลองเล่นดูว่า เฮ้ยค่า frame rate เอาวางไว้ที่เพื่อนด้วยชัวร์มาก ก็ค่า frame rate อยู่ที่ยี่สิบปลายๆนะยี่สิบปลายๆถึงสามสิบต้นๆถามว่าเล่นได้ไหมถ้าเอาจริงๆก็เล่นได้แหละเนี่ยเพราะผมลองลองให้ดูเลย มันเล่นได้แต่ว่า มันไม่สนุกเท่านั้นเอง นะฮะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองดู Ultra ที่แบบ บู๊จริงๆดีกว่าว่า มันจะเพิ่มจะลดยังไงบ้างนะครับเปิดไม่ต้องใช้แล้วบุกอย่างนี้เลย นะฮะ นี่ เล่นจริงๆก็เอาเอาจริงๆมันก็กระตุกอะนะ มันก็ไม่ได้ แรงอะไรมากมาย ก็ง่ายๆว่าเล่นได้แต่กระตุกนะฮะ อุ้ยดับไปเลยหนึ่ง เดี๋ยวเราลองมาลดอีกนิดนึงดีกว่าลดเป็นแบบ High ดูนะฮะ นี่แบบ High save ซะ แบบ High ค่า frame rate พุ่งมาห้าสิบแน่เฮ้ยแบบ High เล่นได้นะเนี่ยเอาจริงๆแล้ว ลื่นปรือเลยแต่ว่าค่า frame rate เนี่ยไม่ถึงหกสิบเดี๋ยวเราลองไปลองยิงกันนิดนึงดีกว่าว่า มันจะตกลงไหมเพราะจริงๆแล้วเนี่ย เล่นอย่างเงี้ยมันเล่นได้ นะฮะแต่ว่าถ้าเอาจริงเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูอีกทีนึง อุ้ยบางบางช็อตถึงหกสิบนะก็คือถ้าเล่นได้ไม่ได้เนี่ยมันจะดูว่า มันถึงหกสิบไหมค่า frame rate เอาเป็นว่า high เล่นได้แล้วกันนะ confirm เลยว่า high เล่นได้แต่เดี๋ยวเราลองไปดูค่า frame rate เมื่อเราลดลงไปอีกนิดนึงในระดับ medium นะครับ อูเจ็ดห้าศูนย์เล่น high ได้ก็โอเคนะกับ Battlefield นะฮะอ่าอ่าอ่า อุ้ย แบบ medium เล่นได้เลยสบายๆนะครับอุ้ยมีระเบิดมานี่วิ่งหนีแป๊บ เพื่อนไม่บู๊เลย อ่ะเดี๋ยวเราลองไปบู๊แบบ medium ดูนะครับ ตอนนี้ค่า frame rate แปดสิบอ่ะ ก็ถือว่าสบายเลยนะอุ้ยอุ้ย ตายแล้ว ทีนี้นะครับเราเห็นว่า medium เนี่ยเล่นได้แล้ว เราไม่ต้องเป็น low แล้วล่ะ ทีนี้เราขอปรับมาที่ high อีกสักรอบหนึ่ง แล้วก็ลองทดสอบบู๊ล้างผลาญกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า high จะไหวไหม เอาจริงๆมันก็เล่นได้แหละ เล่นได้เลยอ่ะ ลองไปบู๊กัน ว่า high มันจะเจ๋งสักแค่ไหน อุ้ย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 โหดไปไหม อุ้ยค่า frame rate ทะลุไปหกสิบด้วยเห็นแวบๆ แล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ย ตายแล้ว เอาเอาเอาโยนผิดที่ นี่นะฮะ จะเห็นได้เลยว่าเล่นได้นะครับ ก็จะตายอยู่แล้ว โดนไหมโดนไหม นี่นะฮะ จะเห็นว่าค่า frame rate อยู่ที่ ห้าสิบ ต้นๆนะครับ เล่นได้นะครับ ไม่แย่ฮะ เราไปขึ้นรถกันดีกว่า นี่ อุ้ย นี่ฮะ เดี๋ยวเราลองไปแว้นกันแป๊บหนึ่ง มาผิดทางอะ นี่ให้เพื่อนได้บู๊ ทางดีๆมีไม่ไป นี่นะฮะ ก็เอาให้ง่ายๆเลย เห็นเลยว่าค่า frame rate เนี่ยทะลุไปหกสิบแล้วนะฮะ เจ็ดสิบด้วย โอ้โห นี่ขนาด high แล้วเนี่ย เราจะยิงรถเพื่ออะไร โอเค ตายเป็นอันจบสรุปแล้วกัน ก็ง่ายๆว่า high เล่นได้นะครับ นี่ ไม่แย่เลยด้วยแหละสำหรับ เจ็ดห้าศูนย์ ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ กับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกัน ตายพอดี เรามาสรุปกันดีกว่า ง่ายๆเลยในเรื่องของความเย็นก่อน ความเย็นนะครับ การควบคุมอุณหภูมินะฮะ แบบ full load หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบ นาที อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยที่เขาจับได้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ องศา ส่วนในเรื่องของการปรับตั้งค่าแบบ auto นะครับ พัดลมหมุนแบบ auto นั่นเองนะฮะ ก็จะมีความร้อนการควบคุมเนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดนะ จะเห็นแล้วอยู่ที่ สี่สิบเก้า องศานะครับ ก็จะมีบวกลบ หนึ่งถึงสอง องศาเท่านั้นนะฮะ ย้ำก่อนว่าอุณหภูมิห้องที่เราใช้อยู่เนี่ยเปิดแอร์อยู่ที่ ยี่สิบหก องศานะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวเกมกันกับเกมแรก Watch Dogs Watch Dogs เนี่ยทำค่าเฉลี่ยนะครับ การเล่นเอาเอาว่าเล่นแบบง่ายๆลื่นๆเลยเนี่ย อยู่ที่ medium แต่ถ้าจะเอาลื่นแบบลื่นปรื๋อเลยอยู่ที่ low นะฮะแต่อยู่ที่ high เนี่ยก็จะเล่นได้แต่ว่ารู้สึกว่ากระตุกนะครับมีอาการหน่วงแล้วก็จะเล่นไม่สนุกมือนะครับก็แนะนำว่า medium กำลังดีที่สุดเลย ต่อมาเกมที่ สอง ที่เรามาทดสอบกันเนี่ยก็จะเป็นเกม Battlefield นะครับ Battlefield เนี่ยเห็นแล้วว่าระดับ High เนี่ยทำได้เกินราคาจริงๆนะครับก็เราทดสอบแบบ Ultra เนี่ยถือว่าเล่นได้ แต่ว่ามีอาการหน่วงและเล่นไม่สนุกนะครับ High เนี่ยถือว่าปริ่มๆ เกือบดีสุดนะครับแต่ว่าอยู่ระดับที่เล่นได้แหละ แต่ว่าไม่ อาจจะมีบางช่วงที่แบบเราบู๊หนักๆนะฮะก็ค่า frame rate จะตกลงมาบ้าง ถ้าเอาง่ายๆจริงๆก็ระดับ medium ครับ แต่ถ้าเล่นเอาภาพสวยด้วยแล้วก็เอา feel นิดๆนะฮะก็ระดับ high นั่นเอง เอาละนี่คือ สอง เกมนะครับที่เราทำการทดสอบแล้วก็ในเรื่องของความร้อนนะครับที่ถือว่าควบคุมได้ดีเลยทีเดียวนะฮะกับ GeForce GTX เจ็ดห้าศูนย์ จาก Leadtek ตัวนี้นะครับในตัวของ GeForce GTX เจ็ดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการที่มีความคุ้มค่านะครับที่สามารถเล่นเกมนะในระดับที่เขาเรียกว่าสเปคที่สูงหน่อยนะฮะแล้วก็เล่นได้ดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการที่คุ้มค่าตัวหนึ่งนะครับกับ GeForce GTX เจ็ดห้าศูนย์ จากแบรนด์ Leadtek ตัวนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับคอลัมน์บทคอลัมน์นะฮะเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพีท ขีด ทีวี ดอท คอม นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของพวกเราด้วยนะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพีทโปรดักชั่น นะฮะสำหรับวันนี้ผมและทางทีมงาน Complete ที วี ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ